สองชาติมหาอำนาจของเอเชียผนึกกำลังหันมาจับมือกันหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนเดินทางเยือนอินเดียเข้าพบนเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีอินเดีย นับเป็นการกระชับสัมพันธ์ของสองชาติมหาอำนาจเอเชียที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ หลังจากที่ความสัมพันธ์ระส่ำจากเหตุข้อพิพาทชายแดนและเหตุปะทะบริเวณหุบเขาการวาน การพบปะกันในครั้งนี้ยังเกิดขึ้นท่ามกลางคำขู่ขึ้นภาษีสินค้านำเข้าของโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐด้วยด้านโมดีระบุว่าความสัมพันธ์กับจีนได้พัฒนาอย่างมั่นคงและทั้งสองฝ่ายควรเคารพเชื่อใจและสนับสนุนซึ่งกันและกัน อย่างไรก็ตามทั้งสองชาติต้องเผชิญกับความกดดันด้านภูมิรัฐศาสตร์จากสงครามภาษีของผู้นำสหรัฐ ด้านหวังอี้ระบุระหว่างการหารือกับสุพรามายัมชัยสังกรรัฐมนตรีต่างประเทศอินเดียว่า ทั้งสองชาติควรมองกันอย่างฉันมิตรและหารือการลดระดับความตึงเครียดบริเวณชายแดนรวมถึงตกลงเริ่มกลับมาให้บริการเที่ยวบินตรงระหว่างจีนและอินเดียอีกครั้ง